ตา วันนี้พระกุมารทำไมดูเงียบแปลกๆล่ะ ลูก เมื่อวานยังสดใสอยู่เลย
อาม่า วันนี้เป็นวันที่พระกุมารเริ่มหนักในใจ ครั้งแรกครับ ไม่ใช่เพราะพระองค์เศร้า แต่เพราะพระองค์เริ่มรู้ว่าโลกนี้ทุกข์มากกว่าที่คิด วันนี้พระกุมารเลยยืนเงียบ แต่ในความเงียบคือคำถามใหญ่มาก อาม่า ทำไมคนต้องซ่อนความเจ็บ ทำไมไม่มีใครช่วย แล้วเราจะช่วยได้ไหม นี่คือวันที่พระองค์เริ่มรู้ว่า พระองค์ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ธรรมดา แต่เป็นคนที่ต้องแบกความทุกข์ของคนทั้งโลก
เด็กตัวแค่นี้ต้องคิดขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับอาม่า พระกุมารเห็นลึกกว่าคนทั่วไป เห็นจนเจ็บเองด้วย วันนี้พระองค์กำลัง ชั่งใจ ว่าจะเดินไปตามทางที่ คนคาดหวัง หรือจะเดินไปตามทางที่โลกต้องการจริงๆ อาม่าเห็นไหม พลังใจพระองค์กำลัง ขยับ วันนี้ไม่ใช่แค่เห็นทุกข์ แต่เริ่มถามว่าถ้าความจริงของโลกคือทุกข์ เราจะหาหนทางพ้นทุกข์ได้ยังไง นี่คือก้าวแรกของคำว่า โพธิจิตใจที่อยากให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์
โอยตา อาม่าขนลุกหมดเลย เด็กคนนี้จะต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆ
อาม่า วันนี้พระกุมารเริ่มตื่นขึ้นจริงๆแล้วครับ นี่คือวันที่ ภาคแห่งความเข้าใจโลกปิดลง และ ภาคแห่งการค้นหาความจริง กำลังจะเริ่มขึ้น